ก็คิดว่าเราถุงทีมชายเนี่ยเราก็หวังว่าจะได้เข้าชิงแล้วก็ เราก็หวังลึกๆว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้ชนะเลิศเพราะว่าก็บอกว่า โอกาสชนะเลิศนอกจากเป็นแชมป์ซีเกมแล้วก็เป็นโอกาสโควต้าของ เอ่อทาง อาเซียนเราที่ได้ไป ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าทีมชายก็ก็มีความมุ่งมั่นตามจากโค้ชปาร์คก็บอกว่าทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งใจกันดีนะครับก็คิดว่าไม่น่าก็ก็คงจะเต็มที่นะครับในส่วนของทีมหญิงวันนี้ก็ถือเป็น เป็นโอกาสดีที่มากันครบหมดนะครับจากต่างประเทศก็กลับมาทั้งยุโรปอเมริกาและก็เอเชียเรานะครับก็กลับมาทุกคนก็ได้สอบถามแล้วก็ทุกคนก็ สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บบาดเจ็บก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับทีมหญิงเราก็คงยังยืนยันนะครับว่าเราต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะครับรักษาความเป็นแชมป์ให้ได้ยาวต่อเนื่องไปนะครับในส่วนของทีมหญิง